ครับผมมะป้าวเผาแหละ ครับครับ เดี๋ยวเบิร์ดผมไปส่งที่บ้านเนาะตะไดแกนนะครับครับผม
เปิ้นเนี่ยเปิ้นโทรมาอย่างก็
ไปสั่งป้าวเผากะ
<laughs> อันนี้เผาแบบจะได้นี่ เร่งด่วนกะ
เผาแบบเร่งด่วนไปเลย
<laughs> อ๋อเนี่ยหมอเป้าเผาที่ขายกูเถอะ
ป้าวเผา
จาก
หอมเหมาะอร่อยครับ
อ๋อหมอเป้า อย่าลืมอุดหนุนนะครับหมอเป้าเผา
อย่าลืมอุดหนุนครับป้าวเผา
ช่างก๊อต
ช่างก๊อตครับเอาละไว้เนี่ยครับเดี๋ยวเบิร์ดเดี๋ยวมันดึงติ้งอีกคนเดียวครับ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวติ้งเอามาพอกันเนาะ
ครับ
อ้าวได้หรือยังครับนี่
เรียบร้อยครับ
โอ้ โอ้ มันหอนค่ะ
ห่อนกันเนี่ย
หอมกันไหนล่ะ <laughs> ต้องเผากี่รอบ
ต้องเผาอุณหภูมิอยู่ที่
จะได้700อ่ะ
600 องศาครับ
อ๋ออันนี้สูตรหมอเป้าเผาของช่างก๊อตเนาะ
5 นาทีครับ
โอ้ขายสปาเนาะขายแฮมเป้าเผาเนาะ
ขายปลาป้าเผา
อ่า
หน่อส้ม
อืม
ขายทุกอย่างครับตีจะขายได้ เนาะ ครับ
<laughs>